การเจริญสติการทำความรู้สึกตัวมันทำได้ทั้งในชีวิตประจำวันแล้วก็ด้วยการปฏิบัติตามรูปแบบการปฏิบัติในชีวิตประจำวันนี่พุทธเจ้าก็ตัดเอาไว้นะด้วยทําความรู้สึกตัวเวลา เดินไปข้างหน้าถอยไปข้างหลังมองไปข้างหน้าเหลียวซ้ายแลขวากู้เหยียดอวัยวะไม่ว่าจะเป็นแขนหรือขาเวลาครองจีวรสภาบาทผ้าสังกติะหรือถ้าเป็นคาระวะก็แต่งเนื้อแต่งตัวใส่เสื้อใส่กางเกงนุ่งผ้าถุง ทำความสึกตัวเวลากินดื่มเคี้ยวลิ้มแม้กระทั่งอุจจาระปัสสาวะก็ก็ควรทำความสึกตัวไปด้วยรวมทั้งเวลายืนเดินนั่งหลับหรือว่านิ่งหรือว่าคุยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะว่าเนี่ยไอการปฏิบัติทำความสึกตัวมันทำได้นะตลอดทั้งวันกับอิริบ,บทต่างๆ ซึ่งมีมากมายนะ,อะนอกนอจากที่ได้พูดมาข้างตน้นส่วนการปฏิบัติในรูปแบบนี้ก็ก็สำคัญนะอย่าทิ้งไม่ว่าเดินจงกรมสร้างจังหวะก็ควรทำให้มีความต่อเนื่องทำเป็นประจำโดยเพราะเรามาอยู่วัดเนี่ยนะ เราก็มีโอกาสที่จะปฏิบัติในรูปแบบค่อนข้างมากไม่เหมือนเวลาเราอยู่บ้านนะต้องมีงานมีการมีสิ่งที่จะดึงเวลาและความสนใจออกไปจากการปฏิบัติแต่ที่นี่เนี่ยนอกจากการปฏิบัติกับงานกับการเราก็มีเวลาเหลือมากพอสำหรับการปฏิบัติในรูปแบบ ใหม่ๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะว่ามันจะมีสิ่งรบก,กวนเยอะเห็นความง่วงความฟุ้งซ่านรวนต้องความเครียดเพราะว่ายังวางใจไม่ถูกเดี๋ยวก็เผลอเดี๋ยวก็เพ่งเดี๋ยวก็ไหลไปตามความคิดเดี๋ยวก็ไปกดข่มมัน ยังไม่ต้องพูดถึงว่าเนี่ยมันเป็นการกระทําที่ไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ไม่ค่อยเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยแล้วก็มันก็ไม่ค่อยนะถูกใจกิเลสเลยด้วยกิเลสมัต้องการแสวงหาสิ่งเพลิดเพลินทางตาทางหูทางจมกูกทางลิ้นทางกายหรือทางใจ ต้องหารเสพรับอารมณ์ใหม่ๆซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็มีมากมายโดยพ่า,างโทรศัพท์มือถือแต่ว่าเมื่อเราปฏิบัติในรูปแบบนี้ก็คือการที่เรามาทำอะไรซ้ำๆเดินจงกรมสร้างจังหวะมันเป็นเรื่องยากเสมอนะสำหรับการ เริ่มทำอะไรใหม่ๆแม้กระทั่งการตื่นนอนอยากจะตื่นให้เป็นเช้าขึ้นเคยตื่นหกโมงมาตื่นตีสี่หรือตีสามเนี่ยมันก็ยากเสมอสำหรับทุกคนเช่นเดียวกันการออกกำลังกายเนี่ยใหม่ๆมันก็ต้องเขี่ยวเข็นตัวเองให้ลุกขึ้นมาออกกำลังกายมาเดินก็ตามวิ่งก็ตามแต่ว่า ร่างกายจิตใจองเรามันปรับตัวได้เร็วนะพอเราทําบ่อยๆทําบ่อยๆทําซ้าๆเนี่ยแรงเสียดทานแรงต้านมันก็จะน้อยลงแล้วมันก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายตอนหลังมันจะกลายเป็นเรื่องที่ไม่ทําไม่ได้นะคือมันเริ่มกลายเป็นนิสัยใหม่เมื่อกาลก่อนเนี่ยตอนเด็กๆเ,เราไม่ก็ไม่ค่อยอยากถูกฟันอาบน้าหรอก พอแมวต้องคี้วเข็นให้เราถูฟันอาบน้ําแต่พอมันกลายเป็นนิสัยแล้วเนี่ยวันไหนไม่ได้อาบน้ำเนี่ยจะรู้สึกขาดอะไรไปบางอย่างวันไหนไม่ได้ถูฟันก็รู้สึกว่านอนไม่ค่อยหลับการปฏิบัติก็เหมือนกันนะพอเราทำในรูปแบบสม่ำเสมอเป็นประจำในเวลาไม่นานนะมันก็จะเริ่มนะกลายเป็นนิสัยใหม่ ที่เราอยากจะทำทุกวันอยากจะทำเรื่อยๆจนกระทั่งบางทีมีใครมามารบกวนนะเช่นมาหามาพูดมาคุยเราจะรู้สึกลำคาญขึ้นมาเลยหรือรู้สึกหงุดหงิดนะที่เขามารบกวนการปฏิบัติหรือมาขัดขวางการปฏิบัติอันนั้นก็ไม่ถูกนะเพราะว่าการที่เรามีสติรู้ทันความหงุดหงิดความลำคานนี่ก็เป็น ก็เป็นการปฏิบัติอย่างหนึง่งเมื่อมีคนมาพูดมาคุยแล้วก็ทําหน้าที่คุยอย่างมีสติก็เป็นการปฏิบัติไม่ใช่ว่าต้องปฏิบัติด้วยการเดินจงกรมสร้างจังหวะเท่านั้นนี้พอเริ่มเข้าที่เข้าทางเนี่ยความง่วงก็จะหายไปไม่ค่อยมารบกวนเท่าไหร่ความฟุ้งซ่านก็ค่อยๆลดน้อยลงจิตก็ค่อยๆเริ่มเข้าที่เข้าทางแต่มันก็อาจจะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะ กับจิตใจของเราเช่นบางคน,นจะพบว่าเนี่ยพอใจามาเริ่มสงบแล้วเนี่ยมันจะหวนคิดไปถึงเรื่องเก่าๆในอดีตไม่ใช่เรื่องที่ทะเลาะเบาะแวง้งไม่ใช่เรื่องที่เป็นเรื่องไม่ดีนะแต่มันหมายถึงเป็นความทรงจำในอดีตบางทีมันนึกย้อนถอยหลังไปถึงสมัยที่ยังเป็นเด็กอายุสองสามขวบ เหตุการณ์บางอย่างที่เราไม่คิดว่าจําได้เนี่ยมันก็ผุดขึ้นมาหลายคนจะมีประสบการณ์แบบนี้นะเคยค้ว่าจิตเนี่ยมันสํารอกความทรงจําเก่าๆที่เราไม่คิดว่ามันจะยังจําได้อยู่ในอยู่ในหัวหรืออยู่ในใจมันแสดงเห็นว่าจิตน้องรานี่มันจําสารพัดเลยนะทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตมันก็จดจาเอาไว้ทาง มันมีสัพท์หนึ่งนะคือคําว่าอะไรายวิญญาณอะไรแปลว่าที่ที่เก็บเช่นวิทยาลัยเนี่ยก็เป็นที่เก็บความรู้อะไรายวิญญาณเป็นที่เก็บประส,ะส,ระสบการณ์ต่างๆตั้งแต่เราคลอดมาเลยก็ได้หรือตั้งแต่อยู่ในท้องนั้นพอจิตเนี่ยมันไม่มีอะไรไม่มีอารมณ์ใหม่ๆมมาเสพธรรมชาติาาของจิตเนี่ยมันก็ต้องการเสพอารมณ์นะ เช่นความคิดเนี่ยหรือข้อมูลข่าวสารรูปรสกลิ่นเสียงเวลาเราปฏิบัติแล้วก็ไม่ค่อยมีเรื่องใหม่ๆมาให้จิตมันได้เสพเพราะว่าเก็บตัวในกุฏิหรือว่าอยู่ในวัดมันก็จะหาทางออกด้วยการสํารอกเอาเรื่องราวเก่าๆออกมาเพราะให้เราเห็นให้เรารับรู้ว่า เราอย่างจําเหตุการณ์นี้ได้หรือเนี่ยสองสามขวบนี่เหตุการณ์ก็ธรรมดาธรรมดาแต่มันก็โผล่ขึ้นมาอันนี้คล้ายคล้ายกับวัวนะวัวเนี่ยพอมันไม่มีหญ้าใหม่มากินเนี่ยมันก็เอาของเก่าเนี่ยในกระเพาะสํารอกออกมามาเคียเ้ยวเคียวเ,เคี้ยวเอื้องเคี้ยวเอื้องคือการเอาของเก่าหญ้ากเก่านี่มามันก็มีวิธีการสํารอกนหญ้ากเก่า จิตจางเราเหมือนกันนะพอมันไม่ได้เสพอารมณ์ใหม่ๆไม่ได้ไปพูดไปคุยกับใครไม่ได้เจอเรื่องอะไรใหม่ๆเจอแต่สิ่งซ้ำๆบรรยากาศสถานที่ซ้ำๆมันก็รู้สึกว่าต้องหาอะไรมาเสพแทนก็เอาของเก่านี่แหละความทรงจำประสบการณ์เก่าๆเหมือนก็ถ่ายย้อนกลับ อันนี้มันเกิดขึ้นเหมือนกันนะกับคนที่ใกล้ตายเนี่ยในคนที่อยู่ในระยะสุดท้ายเนี่ยพอใกล้ตายเนี่ยมันจะเกิดปรากฏการณ์หนึ่งที่เรียกว่ากรรม,มาอารมณ์จิตมันจะย้อนระลึกนึกถึงเหตุการณ์เกา่าๆเหมือนกับใช้หนังเกา่าย้อนกลอกกลับมาคนที่หัวใจหยุดเต้นแล้วก็ ถูกช่วยฟื้นขึ้นมาหรือคนที่พยายามฆ่าตัวตายแล้วไม่ตายเนี่ยเขาจะเลา่ามันมีประสบการณ์เนี่ยซึ่งฝรั่งเรียกว่าไลฟ์รีวิวไลฟ์รีวิวคือการทบทวนชีวิตและจิตมันก็คลายหรือว่าย้อนถอยหลังกลับไปสู่เหตุการณ์เก่าๆพลังพลูม,มาตลอดทั้งชีวิตเลยแต่ว่าไอตอนที่เราปฏิบัติภาวนาเนี่ยมันไม่ถึงขนาดนั้นแต่มันค,คล้ายๆกัน อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่เกิดกับจิตใจของเราซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรที่ที่เสียหายอะไรอาจจะเป็นความเพลิดเพลินได้ซ้ำเมันก็ได้ดูหนังเก่าๆแต่บางทีมันมีประสบการณ์บางอย่างที่อาจจะทำให้เราสึกแย่เช่นความคิดที่ไม่ดีนะความคิดที่ไม่ดี เห็นที่มันสะท้อนเห็นความเห็นแก่ตัวบางทีมันก็สะท้อนเห็นในความอิจฉานะความผมเห็นคเนงร้ายไอ้ที่เรียกวิาชาสังกปะเนี่ยความนึกคิดไปในทางกามความนึกคิดไปในทางพยาบาทนะความคิดทางเบ,บียดเบียนเนี่ยว่ามันออกมาโดยเพพาะเวลาที่ ใจเริ่มสงบเริอมันไม่ค่อยมีความฟาุงซันเนี่ยมันจะมีความคิดแวบ,บออกมาแวบบออกมาเป็นความคิดที่ไม่ดีเป็นความคิดที่บางทีเราเรียกว่าตกใจนะว่าทําไมเรามีความคิดแบบนี้หลายคนก็สุดแย่ว่วาทําไมเรามันมีความน่าเกลียดแบบนี้ไม่เคยนึกเลยนะว่าทําไมเรามีความคิดชั่วร้ายแบบนี้ด้วยอันนี้ก็เป็นธรรมดาที่เกิดขึ้นนะกับ ทุกคนเนี่ยที่ปฏิบัติแล้วก็มาถึงจุดหนึ่งเนี่ยเพราะว่าความคิดแบบนี้มันจะไม่หรือประสบการณ์นี้อาจจะไม่ค่อยเกิดขึ้นกับเราหรือเกิดขึ้นแต่เราไม่สังเกตเพราะว่าเรานะไม่ค่อยหันมาดูจิตดูใจในชีวิตประจําวันเนี่ยมันก็อาจจะมีความคิดในทางเห็นแก่ตัวความคิดที่มีความโกรธแค้นนะความคิดที่อยากจะเอาเปรียบ แต่ว่าส่วนใหญ่เราก็ไหลไปตามความคิดนั้นไม่ทันได้เห็นมันนะอาจจะไหลไปชั่วคู่ชั่วขณะนะแต่ว่าไม่ทันสังเกตนะแต่ว่าพอเราเนี่ยมาปฏิบัติเนี่ยมามาดูจิตดูใจนะไม่ใช่แค่เห็นกายนะแต่เห็นความรู้สึกนึกคิดที่เป็นเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเห็นด้านมืดนะด้านลบนะของตัวเอง ซึงทำให้รู้สึกแย่ว่าเรามีความคิดแบบนี้ด้วยหรือเรามีความชั่วไล่แบบนี้ได้หรือที่จริงถา้าว่าวางใจเป็นนะมันก็แค่สิ่งที่เกิดขึ้นในใจสิ่งที่หลวงพ่อท่านสอนเนี่ยเห็นอย่าเข้าไปเป็นก็ดีรู้ซื่อๆรู้เฉยๆก็ดีเนี่ยมันจะช่วยทำให้เราเห็นปรากฏการณ์แบบนี้เนี่ยด้วยใจที่เป็นกลาง แล้วเราก็รู้โอ้เรามีมันมีความคิดแบบนี้ในใจของเราด้วยคนที่วางใจไม่เป็นเนจะรู้สึกตกตะลึงหรือว่ารู้สึกแย่กับตัวเองมาถึงขั้นเกลียดตัวเองนะว่าทำไมเรามีความคิดชั่วร้ายแบบนี้ที่จริงมันไม่ใช่เรานะไอความคิดนั้นไม่ใช่เรานะถ้ารู้จักเห็นไม่เข้าไปเป็นเนี่ยมันก็จะรู้ว่าไอสิ่งที่เกิดขึ้นในใจเนี่ยมันไม่ใช่เรา มันแค่เป็นความคิดที่ผุดขึ้นมาในใจและจิตของเรานะมันก็สามารถจะคิดได้สารพัดคิดได้ร้อยแบบคิดในทางที่ดีก็ได้คิดในทางชั่วก็ได้ลองสังเกตในเวลาเราฝันเนี่ยว่ามันฝันสารพัดเลยในยามนั้นเนี่ยสติเราอ่อนนะจิตมันก็คิดได้มากมายทั้งในทางที่ดีในทางที่ร้ายเราไม่อยากฝันร้ายมันก็ดันฝันนะบางทีมันก็ฝันในเรื่องที่น่าเกลียดน่ากลัว อันนี้ถ้าเราเป็นผู้ดูนะไม่เข้าไปเป็นผู้เป็นเนี่ยมันก็ไม่ทุกร้อนอะไรมันก็ทำให้เข้าใจจิตใจของเราได้ดีขึ้นว่าเนี่ยมันมันสามารถที่จะคิดได้ร้อยแปดหลวงพ่อท่านก็สอนนะว่าคิดดีก็ช่างคิดไม่ดีก็ช่างอย่าไปเอานิยายอะไรกับมันอย่าไปเอาจริงเอาจังกับมันก็เป็นเพียงแค่ผู้ดูอย่าเฉลยเมื่อกเราดูละครเมื่อกเราดู ตัวละครที่มันโลดล่นะบนเวทีคือจิตใจของเราแต่ถ้าว่าวางใจไม่เป็นีน่จะเครียดจะเสียใจนะเราจะรู้สึกเกลียดตัวเองเลยในบางทีเลยรู้สึกเกลียดว่าทำไมเราคิดชั่วแบบนี้ทำไมเรา,รายร้กาบแบบนี้เพราะว่ามันไม่ใช่แค่คิดไปในทางกามไม่ได้คิดไปในทาง ลบทางไลายเดียวบางทีมันคิดไปถึงขั้น,นตำหนิครูบาอาจารย์นะหรือว่าถึงขั้น,นจ่วงจากครูบาอาจารย์หลายคนนี่ตกใจว่าให้เราคิดแบบนี้ได้ยังไงอันนี้ให้รู้ว่ามันธรรมดานะมันไม่ใช่เราไอท้ที่คิดนั่นไม่ใช่เราไอ้ที่คิดนั้นมันเป็นใจนะซึ่งมันสามารถจะคิดได้ร้อยแปดเราก็แค่ดู รู้ซื่อแล้วก็ยอมรับว่าเออมันมีความคิดแบบนี้อยู่ซึ่งมันก็ไม่ใช่เป็นสิ่งจีรังยั่งยืนนะพอเราปฏิบัติไปเรื่อยๆปฏิบัติไปเรื่อยๆไ,ไอ้ความคิดแบบนี้มันค่อยผุดค่อยๆโผล่มาน้อยลงแต่ถ้าเราวางใจไม่ถูกนะเราจะพยายามกดข่มมันพยายามกดข่มมันซึ่งยิ่งทําให้มันมีกําลังแล้วมันจะคอยโผล่มารบกวนอยู่เรื่อยๆยิ่งกดขม่มยิ่งห้ามมันมันยิ่งผุดยิ่งโผล่ นะลองสังเกตดูและยิ่งทำอย่างนั้นก็รู้สึกแยกกับตัวเองด้วยมีคนจำนวนไม่น้อยนะที่ที่จริงก็ไม่ได้ปฏิบัตินะแต่จะเป็นคนสนใจธรรมะชอบหวพระสวดมนตนะ์สนใจนะฟังธรรมมันจะมีความคิดหนึ่งเกิดขึ้นนะเช่นความคิดในทางคิดร้ายต่อพ่อแม่ บางทีมีเสียงด่าพ่อแม่อยู่ในหัวเสียงด่าแบบหยาบคายเลยนะบางทีก็มีเสียงจ้วงจาบพระรัตนตรัยพระผุ้พระธรรมพระสงฆ์หรือว่าครูบาอาจารย์หรือพระที่เป็นที่เคารพนับถือมันมีเสียงด่าดังขึ้นมาในหัวแล้วคนเหล่านี้เนี่ยจะทุกข์มากเลย ว่าทำไมเนี่ยเรามีความคิดที่ชั่วร้ายแบบนี้แลปะปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นก็คือพยายามไปกดขม่มพยายามไปห้ามนะความคิดแบบนี้ไม่ให้เกิดขึ้นพอมันคิดขึ้นมาก็ไปกดข่มมันเอาไว้แต่ยิ่งกดข่มมันมันก็ยิ่งนะยิ่งรบกวนแล้วก็รังควานมากขึ้นแล้วก็คิดไปในทางที่รุนแรงมากขึ้นบางคนรู้สึกแย่จนกระทั่งนะ นอกจากเกลียดชังตัวเองแล้วบางทีขีอยากจะฆ่าตัวตายเลยโอ้ฉันนี่มันคิดแบบนี้ได้ยังไงทางาําไมถึงจะห้ามความคิดแบบนี้ได้ห้ามเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่หยุดจนกระทั่งอยากจะทําร้ายตัวเองเพราะรู้สึกว่าเรานี่เป็นคนสกปรกเหลือเกินเรื่องแบบนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยบอกใครนะเพราะว่าอายนะก็เอาแต่เก็บเอาไว้แล้วก็ทุกข์ระทม แต่ว่าอาตมาเนี่ยก็เจอคนที่มาปรึกษาเรื่องนี้อยู่บ่อยๆไม่ได้ปรึกษาด้วยตัวเองนะเราเขียนมาถามทางอีเมลบ้างทางโซเชียลมีเดียบ้างคือไม่อยากเปิดเผยตัวตนรู้สึกอายแล้วก็พบว่าเนี่ยคนที่คิดแบบนี้เนี่ยมีเยอะทีเดียวคนที่คิดแบบนี้เนี่ยหลายส่วนใหญ่จะคิดว่ามีแต่ฉันคนเดียวที่คิดแบบนี้ที่จริงไม่ใช่นะ มีเยอะทีเดียวนะอาจจะถึงหนึ่งในสนะิหรือว่าอาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะของคนที่สนใจธรรมะเระที่น่าสนใจนะคือมันมักจะเกิดขึ้นกับคนที่ค่อนข้างจะเรียบร้อยเคร่งครัดกับความถูกต้องนะเป็นพวกที่ค่อนข้างจะเข้มงวดนะกับเรื่องของอธรรมะเรื่องของระเบียบเรื่องของอ ความดีงามหรือมารยาทคนที่เอะอะมักเทิงนะหรือว่าคนที่เป็นพวกที่เกเรพวกเนี้ยไม่เคยมีความคิดแบบนี้รบกวนแเ่พาะพวกที่ถ้าเรียกงาก่ายคือพวกติดดีนะมันจะมีความคิดแบบนี้รบกวนมากเลยซึ่งมันก็เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันนะเพราะว่าคนที่ติดดีเนี่ยยิ่งมีความคิดแบบนี้เนี่ยยิ่งทนไม่ได้นะถ้ามันเกิดขึ้นในหัวก็ยิ่งกดขมมัน เวลาเห็นคนอื่นทำอะไรไม่ดีก็อาจจะชอบตำหนิต่อว่าแต่พอสิ่งนี้มันเกิดขึ้นกับจิตใจของตัวเองเนี่ยก็ใช้วิธีเดียวกันคือนัคือว่าต่อว่าด่าทอตัวเองกดข่มความคิดนี้ถ้ธรรมชาติของจิตนะความธรรมชาติของความคิดและอารมณ์เนี่ยยิ่งไปกดข่มมันเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งต่ออยู่ให้มันยิ่งทำให้มันมีพลังมากขึ้น พราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือว่าอาการจะรุนแรงมากขึ้นนะบางทีแค่เห็นหน้าพ่อแม่มันก็มีเสียงด่าแรงๆด่าดังๆเห็นครูบาอาจารย์ก็เสียงด่าดังหรือว่าเวลากราบพระเวลาสวดมนต์ก็จะมีเสียงแทรกขึ้นมาในหัวอาการนี่มันจะมากขึ้นเรื่อยๆนะถ้าว่าไปกดข่มมันจีนจะมาแนะนําคือว่าอย่าไปสนใจมันมันจะ มันจะมีเสียงดังอย่างอย่ไปสนใจมันอย่าไปคิดว่ามันคือเราอย่าไปคิดว่าเสียงนั่นคือเสียงของเรามันไม่ใช่เรานะจะเรียกว่ามันเป็นเป็นเป็นกิเลสก,ก็ได้นะหรือเป็นมารน,นะมานี่มันมีหลายชนิดนะนอกจากเธอปุตตมาแล้วก็กิเลสสม,มานมานเนี่ยมันคอยขัดขวางคนไม่ทําความดี ใครทำความดีมันก็พยายามขัดขวางและวิธีที่มันขัดขวางก็คือการมีการคิดไปในทางจ่วงจาบหรือว่ามีเสียงที่รุนแรงหยาบช้าขึ้นมาเพื่อขัดขวางนคนคนนั้นไม่ให้ใฝ่ไปในทางธรรมอยางที่เคยเล่านะว่าเวลามาเนี่ยมารบกวนไม่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าไม่เป็นพระ โมรารณนะภิกษุณีภิกษุหรือว่าผู้ไฝ่ธรรมเนี่ยมันมารบก,กวนหลายอย่างนะบางทีก็ปลอมเป็นช้างเป็นงูใหญ่ให้คนกลัวหรือเกิดแผนดินไว้ควรจะได้เลิกปฏิบัติหรือบางทีก็มาล่อหลอกชักชวนให้เลิกทำความเพียรสิ่หนึ่งที่พระพุทธเจ้าแล้วก็ พาาระอรหันต์ทั้งหลายท่านท่านทำนะแล้วก็แนะนําให้ทําก็คือว่าเพียงแค่ทักมันนะว่าเนี่ยมารเราจักเจ้าแล้วนะเจ้าอย่าคิดว่าเราไม่รู้จักเจ้าแค่นี้แหละมารก็ถอยนี้เลยคือไม่ต้องทําอะไรไม่ต้องไปสู้รบตบมือกับมารก็แค่ทักว่าเนี่ยคือมารนะเรารู้จักเจ้าแล้วกับความคิดที่จ้วงจ่าแบบนี้ก็เหมือนกันนะ เรามองว่ามันเป็นอุบายของมารก็ได้ที่จะมาทำให้เราเนี่ยเพราแท้ในการปฏิบัติในการทำความเพียรไม่ต้องไปทำอะไรกับมันนะก็แค่ไม่ไปนสนใจมันก็รู้ว่านี่เป็นอุบายของมารจะมารบกวนฉันก็ว่าก็ช่างนะฉันไม่สนใจนะ หรืออย่างน้อยเนี่ยก็คิดว่าเนี่ยเสียงที่รบก,กวนเนี่ยมันไม่ใช่เสียงของมันไม่ใช่เรามันไม่ใช่เราที่คิดแบบนั้นนะมันเป็นใจมันเป็นกิเลสที่คิดแบบนั้นถ้าไปคิดว่ามันเป็นความคิดของเราเนี่ยโอจะรู้สึกแย่เลยเกียดตัวเองมากเลยแต่ถ้าว่าเราเพียงแต่ไม่สนใจมันนะมันจะมันจะยั่วจะ จะยั่วเราเราอย่างไงเราก็ไม่สนใจปล่อยให้มันดังไปเมื่อคนที่มาด่าเราหน้าบ้านแต่เราไม่สนใจเนี่ยเราไม่ไปต่อรอดต่อเถียงด้วยเราไม่ไปสู้รถตบมือด้วยเดี๋ยวไม่นานเนี่ยเสียงก็ค่อยเบาลงแล้วก็หายไปอาตมาก็แนะนำอย่างนี้นะกับทุกคนที่เข้ามาปรึกษานะหลายคนก็บอกว่าพอทำแล้วมันดีขึ้น หม่ม,มันยากนะเพราะว่าอดไม่ได้ที่จะไปกดข่มมันอดไม่ได้ที่จะไปห้ามจิตไม่ให้คิดนะแต่ว่ายิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ่สิ่งที่หลวงพ่อแนะนำพวกเราอยู่เสมอเนี่ยรู้สื่อเนี่ยโอ้มันมาใช้กับเรื่องนี้ได้ดีเลยคือรู้นะรู้สื่อๆนะแต่ว่าไม่ไหลาตามแล้วก็ไม่ไม่ไปกดข่มมันจะเรียกว่าไม่สนใจมันเลยก็ได้นะ พอทำนี่บ่อยๆบ่อยๆนะซึ่งต้องอาสตินะมันค่อยๆเสียงจะค่อยเบาลงเบาลงแล้วค่อยหายไปงั้นคำว่ารู้สื่อเนี่ยรู้เฉยๆเนี่ยหรือการมีสติรู้ทันอันนี้มันมีประโยชน์มากทีเดียวมันเป็นอุบายในการที่จะรับมือกับตัวกิเลสนะหรือว่ามารต่างๆที่มารบกวนอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะมันก็เป็น ประสบการณ์นะที่เกิดกับจิตใจของพวกเราเวลาปฏิบัติเวลามาสนใจธรรมะเราก็ต้องเกี่ยวข้องกับมันให้เป็นโดยพ่อคนที่ติดดีเนี่ยนะมันจะมีอาการแบบนี้มาคอยรบกวนซึ่งที่จริงมันก็เป็นเป็นผลมาจากการที่ชอบไปกดข่มนะในความคิดที่ไม่ดีนะเพราะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่รู้จักวิธีการรู้ซื่อๆรู้เฉยๆแต่วิธีนี้แหละนี่มันจะช่วยให้ในความคิดในทางลบทางร้ายความคิดที่น่าเกลียดความคิดที่ลามกหรือความคิดที่ชั่วร้ายน,นี่มันรบกวนจิตใจไม่ได้อย่าไปเชื่อมันเป็นเรานะมันก็แค่สิ่งที่เกิดขึ้นในใจมันแค่สายใจเราเป็นที่เกิด แต่ไม่ไม่ใช่เราเพราะอย่าไปเสียอกเสียใจหรือโกรธแค้นเกลียดชังตัวเองมันเป็นแบบฝึกหัดนะที่ช่วยทำให้เราเนี่ยรู้จักจิตใจของเราดีขึ้นข้ามนิพตอนนี้นะกราบครันะบ